ประพฤติดีกีฬาดีสามัคคีมีวินัยใฝ่ศึกษา ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง6มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 75 คน บริหารงานโดย นายวรากรเสนามาศผู้อำนวยการโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม นายเทพรัตน์ศรีคราม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวสิริรักษ์เจริญรำ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายรัชตามาลัยโคตร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนจำนวน 1,163 คน แบ่งเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 716 คน จำนวน 21 ห้องเรียน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 447 คน จำนวน 13 ห้องเรียน รวม 34 ห้องเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน บริหารจัดการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนดี มีความสุข โรงเรียนได้กำหนดกรอบทิศทางในการบริหารจัดการ และการพัฒนาคุณภาพองค์กร ภายใต้แนวคิด KMS Model โดยมีจุดเน้นในการจัดระบบองค์ความรู้อย่างเป็นระบบ K Knowledge การจัดระบบตามบริบทของโรงเรียน M Management การสร้างเครือข่ายในการเรียนรู้อย่างเปิดกว้างและอิสระ S Share โรงเรียนได้บริหารจัดการศึกษาตามกรอบงาน 4 มาตรฐานดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านวิชาการ โรงเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โดยดำเนินโครงการ โคกหนองนาพหุปัญญาแบบคูเมืองวิทยาคม จัดกิจกรรม KMU Farm แปลงเกษตรพอเพียง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นใน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และนำนโยบาย No Child Left Behind ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง ลงสู่การปฏิบัติ โดยการบริหารจัดการหลักสูตรอย่างเป็นระบบ กำหนดโครงการและจัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน ตามความถนัด ความสนใจ และความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ส่งเสริมให้ครูผลิต จัดหาพัฒนาสื่อ โดยการอบรมเชิงปฏิบัติการ การออกแบบการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ จัดสอบคัดกรองความสามารถการอ่านและการเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้น จัดงานสัปดาห์ห้องสมุดส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน บูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย ค่ายคณิตศาสตร์ ค่าย English is Fun ค่ายโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมวันระพีสู่อาเซียน งานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมพัฒนาทักษะความสามารถทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมบ้านรหัส พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน ส่งเสริมระบบการแนะแนว และการจัดการเรียนรวมที่มีประสิทธิภาพ มีระบบสำรวจวัดแววความสามารถพิเศษนักเรียน ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ และการจัดการศึกษาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนทุกด้าน มาตรฐานที่ 2 ด้านงบประมาณ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ที่ยึดหลักความคุ้มค่า มุ่งประโยชน์ให้เกิดแก่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้โครงการและกิจกรรม มีการใช้จ่ายเงินเป็นไปตามแผน ทบทวนแผนงาน จัดทำหลักฐานทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน หลักฐานการเบิกจ่าย สมุดเงินสด ทะเบียนคุมรายรับรายจ่าย บันทึกรายการรับจ่ายครบถ้วน ถูกต้อง เป็นไปตามปัจจุบัน ควบคุมและตรวจสอบระบบทางการเงิน ทางด้านรับเงินและจ่ายเงินจากผู้มีอำนาจตามระเบียบและกฎหมายกำหนด บริหารพัสดุและสินทรัพย์ การจัดซื้อจัดจ้างหนังสือเรียนถูกต้องตามระเบียบทุกขั้นตอน การจัดทำบัญชีพัสดุและทะเบียนคุมทรัพย์สิน และแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำปี และรายงานผลการตรวจสอบตามระเบียบ มาตรฐานที่ 3 ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนบริหารจัดการด้านบุคลากร โดยยึดหลักความถูกต้องตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับเป็นปัจจุบัน มีข้อมูลสารสนเทศบุคลากร นำมาวิเคราะห์วางแผนอัตรากำลัง บุคลากรมีภาระงานตามหลักเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด มีข้อตกลงและติดตามการปฏิบัติงานตามข้อตกลง ในการพัฒนางานอย่างเป็นรูปธรรม มีการจัดทำโครงสร้างและมาตรฐานการปฏิบัติงาน ครูมีแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล และรายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน100%สถานศึกษาส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาตนเอง ในกิจกรรมการอบรม ประชุม สัมมนา ที่จัดขึ้นโดยหน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานต้นสังกัดอยู่เสมอ เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ เสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากร ในโครงการพัฒนาบุคลากร และการยกย่องเชิดชูเกียรติทำให้บุคลากรมีความรักและผูกพันในสถานศึกษา มาตรฐานที่ 4 ด้านงานบริหารทั่วไป โรงเรียนสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้คุณภาพตามมาตรฐาน พัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ และระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ดูแลและพัฒนางานอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ น่ารู้ น่าเรียน ติดตั้งกล้องวงจรปิด 16 จุด เพื่อรักษาความปลอดภัยทุกด้าน อบรมนักเรียนแกนนำในโครงการสถานศึกษาปลอดภัย กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก โครงการจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ งานอนามัยโรงเรียนร่วมกับโรงพยาบาลคูเมือง จัดกิจกรรมให้บริการตรวจสุขภาพ และสมรรถภาพนักเรียนทุกคน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี โรงเรียนมีมาตรฐานการควบคุมภายในที่เป็นปัจจุบันและถูกต้อง ส่งเสริมระบบการช่วยเหลือนักเรียน และการคุ้มครองนักเรียน และสนับสนุนทุนการศึกษาแก่นักเรียนอย่างต่อเนื่อง ผลจากการบริหารจัดการสถานศึกษา ตลอดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ส่งผลให้ได้รับรางวัลและความภาคภูมิใจดังนี้
คูเมือง วิทยาคม เด่นอุดมสมความก้าวหน้า เชิดชูชาติศาสตร์กษัตริย์วัฒนา เพื่อพัฒนาชาติไทยให้รุ่งเรือง ขาวแดงธงพลิ้วปลิวสะบัด ยืนหยัด
โรงเรียนคูเมืองวิทยาคมมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา
ต่อสู้เพื่อคู่เมือง สามัคคีพร้อมใจ
ยกระดับคุณภาพผู้เรียน
ให้กระเพื
ตามมาตรฐานการศึกษา
อง
เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่เป้าหมายเป็นคนดีมีความสุข
รักคู่เมือง
และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป